เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรัก ของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ ประจำช่วงวันที่ 11 ถึง 20 มิถุนายนนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มที่ part คนโสดค่ะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไง Emperor 7 ถ้วย The Fool 5 ถ้วย แล้วก็ 8 เหรียญนะคะ โอเค ในที่นี้ Energy ชาวเมษนะ ค่อนข้างเด่นมากนะคะ บอกตรงว่าตัวคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เจออะไรใหม่ๆ เข้ามาท้าทายค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็น สถานการณ์นะคะ หรือแม้แต่บุคคลก็ตามนะคะ ในที่นี้นะ ต่างชาติเด่นมากๆนะคะ คุณอาจจะมีการอยากจะเปิดตัวเองให้ได้เจออะไรใหม่ๆนะคะ เปิดประตูออกไปอยากจะออกไปเจอผู้คน อยากจะออกไปท่องเที่ยว อยากออกไปทำนั่นทำนี่ หรือแม้แต่การเกี่ยวข้องกับ อินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้ อาจจะมีแอปโหลดขึ้นมานะคะ แอปหาคู่ใดๆนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอคนเยอะมากแล้ว แต่ว่าเหมือนจะถูกใจนะ แต่คุณรู้สึกว่า พอคุยแล้วอะ มันไม่ได้อะ พอคุยแล้วมันรู้สึกว่าแบบไม่น่า work จริตมันไม่ได้ คุยแล้วก็หาย คุยแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้สารนะคะ มันไม่ได้สารอีกอย่าง คุณรู้สึกว่าคุยไปคุยมา คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ชอบ คนคนนั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ย ภาพลักษณ์ที่เห็นกับพอคุยแล้วมันไม่คลิกนะคะ ไม่คลิกไม่ได้ถูกใจนะ ฉะนั้นดูเหมือนกับว่าคุณเองก็อาจจะโฟกัสในเรื่องอื่นๆไปด้วยนะคะ อย่างเช่นการทำงานนะคะ การเรียน การทำงาน การพัฒนาตัวเองไปในเวลาเดียวกัน นะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า มีใครที่เด่นๆเข้ามาบ้างไหมนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งเขา คนนี้ก็มีคนเข้ามาบ้าง มีคนคุยบ้างนะ ไม่ขาดสาย คุยมาเบื่อก็จบ เบื่อก็จบนะคะ เริ่มใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับใคร เพราะว่าตัว ในส่วนตัวของเขาเองเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างกังวลนะคะ กลัว ที่จะ มีแฟน กลัวที่จะมีความรักที่จริงจังแล้วจะถูกจำกัดพื้นที่ส่วนตัว กลัวการลงใจนะคะ กลัวความผิดหวัง ก็เลยอาจจะแบบ เฮ้ย คุยนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ เบื่อก็ไปอะไรเงี้ย เหมือน แก้เหงา คุยแก้เหงาไป มากกว่านะคะ มากกว่าที่จะ เปิดใจจริงจังกับใครอะนะ ทางฝั่งเขานะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิก ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ จะเป็นคนค่อนข้างผิวขาว อาจจะมีน้ำมีนวลหรือค่อนข้างท้วมนิดๆนะคะ ดูภายนอกแล้วดูเหมือนคนใจดีดูอบอุ่นนะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าเขาก็ มีปมลึกในใจนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักเนาะ โอเค แล้วคนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ หนึ่งถ้วย Strength โห เขาดูแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามาก ดูเป็นคนที่มีความสตรอง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ดูแข็งแกร่ง ดูแบบอาจจะด้วยหน้าที่การงานของคุณหรือบุคลิกของคุณนะคะ ดูถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือดูเป็นผู้หญิงที่แบบมีความมั่นใจ แต่มีความมั่นใจที่ดูน่าค้นหาในเวลาเดียวกันนะ เขามองว่าคุณดูลึกลับเกินไป แล้วดูเหมือนกับว่าเขามองว่าคุณไม่ค่อยเล่นด้วยอ่ะ ดูทรงแล้ว เขาก็ไม่อยากมาทำร้ายคุณอ่ะจริงๆแล้วอ่ะนะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็กลัวเจ็บเหมือนกัน เขาดูทรงคุณแล้วคุณน่าจะมีคนเข้ามาจีบเยอะ คนเข้ามาคุยเยอะ นะคะ แล้วในขณะเดียวกันตัวเขาเอง <coughs> ก็มีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆเหมือนกัน ฉะนั้นมองว่ากับคนนี้น่าจะไม่ได้สานอะไรกันมากมายนะ ฝั่งคุณจะคิดและรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ 6ถ้วย The Moon เฉยๆนะ คนนี้ไม่ค่อยได้ตื่นเต้นอะไรเร้าใจเท่าไหร่นะคะ เหมือนเข้ามาทำความรู้จักอาจจะเป็นเพื่อนหรืออะไรได้ แต่ว่าคงไม่เป็น ขั้นการจีบการชอบนะคะ ขนาดนั้นนะ เพราะว่าดูทรงแล้ว เขาไม่ได้ดีกว่าคนเก่าอ่ะ เหมือนคุณรู้สึกได้เลยว่า ถ้าคุณจะมีคนใหม่ คนใหม่ต้องดีกว่าคนเก่า แล้วดูเหมือนคนเก่ายังมีบางข้อที่เลิศกว่าคนนี้ที่เข้ามานะคะ แล้วมองว่าคุณอาจจะไม่ได้ไปต่อให้เขานะคะ ในเชิงของการดูใจอะไรต่อไปนั่นเองนะคะ โอเค บทสรุปค่ะ คนโสดนะคะ Emperor 8 ดาบ ช้อยเราก็มีเข้ามาเยอะ แต่ในขณะเดียวกัน standard ของเราก็สูงขึ้น เช่นเดียวกันนะคะ คุณต้องการอะไรที่มันดีกว่าที่ผ่านมาอยู่แล้ว คุณต้องการอะไรที่มันดี ที่มัน deserve กับตัวคุณ ที่มันจะเหมาะสมกับตัวคุณนะคะ ค่อนข้างเลือกนะ ค่อนข้างเลือกก็ไม่ผิดอะไรที่คุณจะเลือกนะคะ และบอกเลยว่าคนที่ใช่น่าจะยังไม่ได้ช่วงนี้นะคะ น่าจะยังไม่ได้เข้ามาในช่วงนี้ ต้องระวังบางคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลบางอย่างจากคุณด้วย นะคะ เส้นทางที่เกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ บางคนอาจจะมีสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเข้ามานะคะ หรือคุณอาจจะอยากเจอกับคนที่เป็น twin flame เป็นคู่ของคุณจริงๆอะถามว่าจะเข้ามาไหมรอก่อนนะคะ รอก่อนนะ โชคชะตากำลังจะนำเข้ามาในอนาคตอันใกล้ นี้แล้วนะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ โอเค ฟาดฟันเนาะ ค่อนข้างฟาดฟัน ไม่มีใครยอมใครเลยช่วงนี้เนี่ยอาจจะ มีในเรื่องของอีโก้ นะคะ อีโก้ฟอร์มคำพูดที่ยิ่งพูดยิ่งมีกำแพง ยิ่งพูดยิ่งมีการต่อต้าน อาจจะมีคำถาม อาจจะมีความรู้สึกว่าการแบบ ซักถามอะไรบางอย่างซึ่งกันและกัน อาจจะถามในเรื่องของจุดยืน ในเรื่องของสถานะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันขัดข้องอยู่ในใจคุณนะคะ แต่คุณจะยังไม่ได้คำตอบนั้นนะ ถ้าคุณรอในการตัดสินใจในความสัมพันธ์นะคะ รอให้เขาตัดสินใจ รอว่าจะเป็นยังไงต่อสุดท้ายแล้วตัวคุณเองจะมีการตัดสินใจต่อความสัมพันธ์นี้เองโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องกับตัวเขาเลย ในช่วงของปลายไตรมาสนี้นะคะ 19-20 ประมาณนี้ของเดือนนี้ นะคะ มีความขัดจิตขัดใจกันนะ พอสมควรเลยนะคะ ต่อต้านกันตอบช้ามั่งตอบอะไรมั่งก็คือแบบ เหมือนจะหาเรื่องกันเบาๆอะนะคะอ่ะดูสถานการณ์ความรักฝั่งเขาหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น โอเครู้ละ คือคนคนนี้น่าจะมีตัวจริงอยู่นะ น่าจะมีตัวจริงอยู่หรือไม่ก็เป็นอีกมีอีกคนหนึ่งที่เขาโฟกัสมากกว่าในช่วงนี้นะคะ มันเลยทำให้ตัวเขาค่อนข้างทิ้งระยะห่างจากเรา ค่อนข้างจะทิ้งระยะห่างออกมาหรือหันหลังหรือไม่ค่อยได้สนใจหรือไม่ค่อยได้แบบ จะอะไรกับเรามากมายในช่วงนี้นะคะ เห็นไหมเป็นหน้าไพ่ของการหันหลังให้เราหมดเลย นะคะ แล้วไปโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เขามีอยู่นะคะ ที่มีอยู่เดิมแล้วนะคะ อย่างเช่นเขาอาจจะมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว หรืออาจจะมีอีกตัวเลือกหนึ่งนั่นเองนะคะ ฉะนั้นในช่วงที่คุณตัดสินใจต่อความสัมพันธ์เนี่ยดูเหมือนเขาจะเอออนะ ดูเหมือนเขาจะเอออแล้วแต่คุณเลยคุณจะตัดสินใจยังไงต่อในความสัมพันธ์ ในที่นี้หมายถึงน่าจะเป็นการถอยออกมามากกว่านะ ถ้าเป็นการ commitment มองว่าตัวเขาอาจจะ ยังไง ถ้าคุณตัดสินใจโอเคเรา commitment กันนะ เพราะว่าจากสถานการณ์หน้าไพ่มันคือการถกเถียงกันอะ มองว่าเขายังไม่สามารถที่จะให้การ commitment ได้ ถ้าเป็นการตัดสินใจแนวนั้น แต่ถ้าเป็นการตัดสินใจในเชิงของคุณอาจจะเลือก move ออกมา หรือเป็นการแบบโอเค เธอไม่ต่อ เธอไม่ให้ความชัดเจน ฉันก็โอเค ไม่ชัดเจนก็ไม่ชัดเจน ก็ไม่คุยต่ออะไรเงี้ย น่าจะเป็นลักษณะนั้น นะคะ dealing กับชาวธาตุลมก็ค่อนข้างเด่นนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุล ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะ แล้วความคิดความรู้สึกล่ะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง 6 ดาบ 10 ดาบ เขารู้อยู่เต็มอก เขารู้อยู่เต็มใจนะคะ แต่เขาพยายามวางอีโก้ พยายามวางภาพลักษณ์ของเขาอะ คือต่อหน้าคุณนะเขาไม่ได้ยอมรับหรอกว่าเขาทำอะไร เขาไม่ได้ยอมรับทั้งคำพูดทั้งการกระทำทุกอย่างนะคะ อาจจะตีโพยตีพายพยายามโก คือมันคือการแบบโมโหกลบเกลื่อน ใส่เรา ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น ความเป็นจริงมันเป็นยังไง รู้ว่าความเป็นจริงนั้นอะมันคือการที่เป็นการทรยศ ทั้งสองฝ่าย คือทั้งฝ่ายที่เขามีอยู่และฝ่ายคุณด้วย เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันทำให้คุณเจ็บปวดอะ แต่เขาไม่สามารถที่จะพูดหรือยอมรับกับคุณอย่างตรงไปตรงมาได้ แต่เขาจะแสดงออกด้วยการแบบค่อยๆถอยห่างออกมา คุยน้อยลง ตอบน้อยลง ใส่ใจน้อยลงอะไรเงี้ย ค่อยๆถอยห่างออกมานะคะ ยากค่ะที่คนคนนี้จะยอมรับความจริงได้ หมายถึงจะยอมรับ ความผิดตรงนั้นนะคะ โอเค คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะ จริงๆอ่ะ คุณอินกับเขานะ คุณอ่ะอยากจะไปต่อ คุณอยากได้ความชัดเจน คุณอยากได้การแบบ การยืนยันอ่ะ คุณพร้อมเปิดตัวเขาด้วยซ้ำนะ ถ้าเขาจะดีกับคุณ ถ้าเขาจะอินกับคุณ ถ้าเขาจะแบบ ไปต่อกับเรา เราโอเคมากเลยอ่ะ คือเราค่อนข้าง คืออยากจะเจอ อยากจะออกเดท อยากจะแบบคุยดี พร้อมที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้ นะคะ พร้อมที่จะไปต่อ พร้อมที่จะประกาศตัวชัดเจน ฉันชัดเจนกับเธอทุกอย่างมากเลยนะ หน้าไพ่ในความรู้สึกฝั่งคุณ ชัดเจนกับเขามาก แล้วแต่เลยเขาจะว่าไง แต่มันก็น่าเสียใจตรงที่เราอาจจะเป็นหนึ่งคอลเลกชันของเขา อันนี้อาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ อย่าเอาไปแบบเก็บไปน้อยนะคะ เพราะเดี๋ยวบางคนเก็บไปแล้วแบบ เฮ้ยดวงฉันแน่เลย ไม่ใช่นะคะ มันเป็นดวงโดยรวม อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะคะ ถ้าอะไรที่มันดีก็ take ไปนะ อะไรที่ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องดูต่อนะคะ โอเค ขอดูข้อความที่เขามีให้คุณหน่อย เขาคลั่ง เขาคลั่งนะคะ เขาคลั่งในสิ่งที่เป็นคุณ อย่างเช่น พวกรูปลักษณ์หน้าตานะคะ your body แบบหุ่นคุณ รูปลักษณ์หน้าตาของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงนะ เอาจริงๆแล้วอะ ถ้าหากว่า คุณมีคนเข้ามาจีบ คุณมีคนเข้ามาสนใจแล้ว คุณกับเขายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่กันอยู่ มองว่าตัวเขาจะแสดงอาการออกมาค่ะ เป็นคนที่ไม่อยากให้เรามีใครแต่ตัวเองก็มีนั่นแหละนะ ถามว่าเขาชอบเราไหม เขาก็ชอบเรานะ แต่ความชอบความรู้สึกที่เขามีต่อเราอะ กับความเป็นจริงอะมัน ไม่ใช่ว่าสวนทางนะ แต่มันคือการทำร้าย ทั้งสองฝ่ายอะ นะคะ โอเค บทสรุปค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน lovers นะคะ สี่ไม้เท้า เราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกปิดกั้น อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ โดยที่เราไม่รู้ตัว บางคนรู้ บางคนอาจไม่รู้นะคะ แต่จากหน้าไพ่เหมือนหลักๆ คุณน่าจะไม่รู้มากกว่าว่าเขานั้นอาจจะมีตัวจริง อาจจะมีอีกคนนึงอยู่แล้วนะคะ โอเค Passion Romantic Feeling ในความสัมพันธ์เนี้ย มันมี คือพลังงานของฝั่งคุณน่ะ มันมีความอินค่อนข้างสูงนะคะ บางทีเสียงข้างนอกเนี่ย คือเอาจริงๆนะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วอะ แล้วก็เลือกช่วงเวลาการทำคลิปที่คิดว่าน่าจะไม่มีเสียงรถเนาะ บางทีมันก็มีแหละเจ้ากรรมนายเวร เขาเรียกอะไรนะ มารผจญนะคะ เนาะ คอมเมนต์อะไรอย่างงี้ก็มีนะ นั่นแหละ โอเคต่อ ความสัมพันธ์นี้นะ คุณ มีเคมีกับเขาเยอะมาก มี passion ต่อความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะมาก มันยากมากที่จะตัดสินใจ ที่จะไม่ไปต่อ มันยากมากสำหรับคุณนะคะ บางคนในที่นี้สามารถตัดสินใจได้ แต่บางคนจะยัง ยึกยึกยือยือกันอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณคาดหวังได้รับ ความจริงจากเขามองว่าค่อนข้างยาก แต่คุณจะสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกลึกๆของคุณที่เปิดที่จะเข้าใจความจริงตรงนี้ คุณจะรู้ได้เองเลยนะคะ ว่ามันคืออะไร เนาะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักค่ะ ชาวธาตุไฟ โอเค คนมีคู่ค่ะ Hangman Devil The Fool โอเค คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์มันมีการขาดความใกล้ชิดหรือเปล่า ขาดความใกล้ชิดในที่นี้หมายถึงการสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวกันความสวีทหวานต่างๆ ความโรแมนติกต่างๆ มันหายไปหรือเปล่า มันมีความเบื่อหน่ายเข้ามาแทนที่หรือเปล่า และในขณะเดียวกันบางความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับบุคคลที่3เข้ามานะคะ ขอเอาในกรณีแรกก่อน กรณีแรกเลยคือการไม่ค่อยได้แตะเนื้อต้องตัวกันนะคะ ไม่ค่อยได้สวีทกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีความอย่างที่บอก มันมีความเบื่อหน่ายเข้ามา มันมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกมันสถานการณ์มันค่อยๆห่างไปอะเหมือนอยู่ด้วยกันนะอยู่ในบ้านเดียวกัน เจอกัน แต่ ต่างคนต่างทำอะไรของตัวเองอะนึกออกปะแบบ เหมือนเป็นอากาศอะอะไรอย่างเงี้ยคือความใกล้ชิดความแนบชิด มันจืดจางหายไปอะหน้าไพ่มันมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นฝั่งคุณที่อยากที่จะคุยอยากที่จะเข้าหาอยากที่จะพูดคุยแต่อีกฝั่งนึงเนี่ย มีความถอยห่างออกไป เราสัมผัสได้ว่าเขาเบื่อเรา หรือเราเบื่อเขาฝ่ายเดียวหรือเปล่าหรือเขาก็เบื่อเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้ว่าตัวเขาก็มีการเฟดออกมาไม่ค่อยอยากจะอะไรกับเรามากมายนะคะนี่คือกรณีแรก เดี๋ยวส่วนกรณีที่2มาดูฝั่งเขาก่อน สถานการณ์ความรักฝั่งเขาเป็นไงนะคะ6ดาบ Empress โอเค กรณีที่2กะว่าน่าจะไม่ใช่นะคิดว่านะแต่เผื่อไว้เพราะว่าไพ่ฝั่งเขามันดูแล้วมีทรงว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นกรณีที่2คือเกี่ยวข้องกับบุคคลที่3ที่เข้ามา อาจจะมีนะคะช่วงเวลาที่บุคคลที่3เข้ามา ด้วยเนื่องจากว่าความสัมพันธ์ของคน2คนเนี่ยมันมีความใกล้ชิดน้อยลงนะคะหรือมันมีความเบื่อหน่ายเข้ามาในความสัมพันธ์ที่มากขึ้นมันเลยเกิดอาการแบบว่า เฟดออกมาหรือห่างออกมานะคะและดูเหมือนฝั่งเขาเนี่ยจะ มองว่านะ สถานการณ์นะ มีการ รับรู้ว่ามีกลิ่นละกันมีกลิ่นมีการรับรู้ได้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมีเกี่ยวข้องกับบุคคลที่3เนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์ เข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะใบจบ ของไตรมาสนะคะของคุณ5ดาบของเขา10ดาบ มันมีการห่างที่ เจ็บปวดอะ มันไม่ได้เป็นการเลิกกันก็ได้ไม่ได้ worst case ขนาดนั้นนะอาจจะเป็นการห่างแบบ คุยกันน้อยลงนะคะ คุยกันแล้วมีปัญหาก็เลยมีการห่างขึ้นนะคะจากการเจรจาเรื่องบุคคลที่3นี่แหละแล้วก็ความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ นะคะทั้งที่อีกคนนึงเนี่ยไม่ได้อยากห่างนะจริงๆก็อยากจะเคลียร์นั่นแหละแต่ด้วยอีโก้ด้วยความที่รู้สึกว่าเธอทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าแบบห่างทั้งที่เจ็บอะ โอเคไปต่อที่ความคิดความรู้สึกนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ เดท เอาจริงนะเขารอให้คุณมาง้อเขานะเขาก็กลัวเหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้จะจบ มันจะจบหรือเปล่า เขายังครึ่งกลางๆอยู่เลยเขายังครึ่งกลางๆจะไปต่อไหมหรือพอแค่นี้คุณจะไปต่อกับเขาไหมหรือพอแค่นี้หลักๆแล้วเขาพะวงค่ะพะวงความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา คุณจะยังต้องการเขาอยู่ไหม คุณจะยังรักเขาอยู่ไหม จนกลบไปหมดเลยว่าความรู้สึกที่เขาต้องการต่อคุณนั้นเป็นยังไงบ้าง คือเขาว่าต้องการคุณอยู่ และที่สำคัญเขาว่าอยากให้คุณมาง้อเขา เขาอยากให้คุณ take action ว่าคุณเลือกเขา ว่าคุณจะไม่สองจิตสองใจนะอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่ไปเลือกอีกฝั่งหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ คุณให้ความหนักแน่นกับความสัมพันธ์นั้นมันคือความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะ ในระดับหนึ่งเลยอะ แต่ในที่นี้มันมีความจ้ำจี้จ้ำไชมันมีความควบคุม มันมีความ control มันมีความแบบ น่าเบื่อด้วยบุคลิก ด้วยความอีโก้บางอย่าง ที่รู้สึกว่ามันเป็นจุดหนึ่งแหละ ที่ทำให้ passion อะมันลดลง มันค่อยๆลดลง ลดลง ลดลง บวกกับความต้องการบางอย่างในความสัมพันธ์มากขึ้น นะคะ อยากให้เขาทำอย่างนั้น อยากให้เขาทำอย่างนี้มากขึ้น แต่ในทางกลับกันคือตัวเขาค่อนข้างนิ่ง ไม่ค่อยแสดงอาการ ไม่ค่อยแสดงออก อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น มันเลยทำให้ ความรู้สึกภายใน ความรักยังมีนะคะ มันยังมี แต่ passion น่ะก็สำคัญ passion ลดลงนั่นเอง นะคะ โอเค ขอดูข้อความหน่อย ข้อความนะคะ เขามองว่าคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะ ว่า ถ้าฝั่งคุณเป็นฝั่งที่มีตัวเลือกเข้ามานะ เขามองว่าคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นอย่างนี้ บุคลิกเขามันเป็นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดเหมือนกันกับคุณนั่นแหละว่าเขาก็ควรที่จะแสดงออกอาการที่มันแบบ มีความโรแมนติก มีความอะไรอย่างนี้บ้างอะนะ แต่เขา มันไม่ใช่ตัวตนเขาไง บางคนอะเขาเป็นคนแข็งๆอย่างนั้นอยู่แล้ว มันไม่ใช่ตัวตนเขาจะให้ทำยังไง แต่ สามารถพยายามได้ไหม ก็สามารถทำได้ แต่ก็ต้องยืนยันว่าคุณก็น่าจะรู้แล้วเขาว่าเป็นอย่างนี้ เขาเป็นคนแบบนี้ เขาเป็นคนบุคลิกแข็งๆแบบนี้ ไม่ ปากไม่ตรงกับใจบ้างล่ะ อะไรเงี้ย เป็นคนแบบ ฟอร์มๆหน่อยอะค่ะ นะคะ ในเมื่อเราเลือก แบบนี้ เราก็ต้องยอมรับแบบนี้ ไม่ใช่ข้ออ้างในการที่ว่าเขาเป็นแบบนี้ แล้ว เราเอาข้อตรงนี้ไปนอกใจมันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะ อันนี้บอกโดยรวมนะคะ บอกโดยรวม ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นคนหรือเป็นฝั่งเขานะ โอเค บทสรุปนะคะ หน้าไพ่บอกว่าความสัมพันธ์มันแค่ห่างกันนะ แต่ถ้ามีการง้อกันเนี่ย มีการง้อกัน มีการพิสูจน์ให้เห็น ว่า เรายังต้องการเขานะ ข้อบกพร่องคืออะไร ความเป็นจริงคืออะไร เหตุและผลต่างๆมันคืออะไร ความรู้สึกคืออะไร มีการคุยกันอะนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะกลับมา กลับมาเนี่ย reconciliation กลับมาเคลียร์ใจกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะไพ่บอกให้เราคิดบวกอะในความสัมพันธ์ถ้าเป็นไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามถ้าไพ่สลับหรือไม่สลับก็ตามนะคะ ถ้าฝั่งเขาเป็นฝ่ายที่มีบุคคลที่3แล้วฝั่งคุณเป็นฝั่งข้างล่างนะถ้าไพ่สลับอะ ไพ่บอกว่าให้มองในมุมบวกให้มองในเปิดใจอะในการเปิดใจที่จะเข้าใจในอีกฝั่งหนึ่งว่าเขาต้องการอะไรและเราต้องการอะไรและเราจะต้องมีการปรับ ครึ่งหนึ่งเขาครึ่งหนึ่งเสมอนะคะ ปรับนิดหน่อยแล้วมันดีขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันก็ดีไม่ใช่หรอการเปิดหรือการทำตัวแบบเอ้ยน่ารักน่ารักการทำอะไรที่มันแบบ การจีบกันการมุ้งมิ้งอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้แย่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูไหม นะคะแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนั่นเองโอเคค่ะคลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ